สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราก็จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับต้นสำโรงนะคะ ที่เป็นไม้ยืนต้นประจำโรงเรียนของเราค่ะ ที่มีแบบมันมีเยอะมากเลยนะคะ นี่ก็คือต้นที่เรานั่ง สำหรับหลายคนที่กำลังสงสัยนะคะว่าต้นสำโรงของเรามีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่าอะไร นี่นะคะก็มีชื่อตามนี้เลยค่ะ ค่ะ ส่วนลักษณะของลำต้นนะคะก็สูงสุดก็ประมาณ 30 เมตรนะคะ ส่วนใบนะคะก็จะออกมาเป็นก้านแบบนี้ แล้วก็จะมีใบย่อยประมาณ 5-7 ใบนะคะ ส่วนใบนะคะก็จะเป็นเหมือนวงรีนะคะทุกคน แล้วก็จะมีเนี่ยปลายแหลมตรงนี้ จะเป็นแบบนี้ ทุกคนคะขออนุญาตเปลี่ยนสถานที่นะคะเพราะว่านั่งตรงนั้นแล้วคือแบบเมื่อยมากเกือบจะตกด้วย นี่นะคะก็จะเป็นผลสำโรงนะคะนี่คือมันยังไม่แก่นะทุกคนมันจะเป็นสีเขียว ส่วนมันแก่นะคะนี่มันจะเป็นแบบนี้เป็นผลสีดำนะคะแล้วมันก็จะอ้าปากแล้วก็จะมีเม็ดอยู่ข้างใน เม็ดข้างในสามารถกินได้นะคะ แต่ห้ามกินเยอะนะคะเพราะมันจะทำให้เมาได้นะคะ หรือไม่ก็เกิดอาการเวียนหัวปวดหัวได้นะคะ ค่ะ เรามาดูสรรพคุณคร่าวๆของต้นสำโรงนะคะ เปลือกต้นนะคะ สามารถเอาไปต้มช่วยละลายเสมหะ แล้วก็ขับถ่ายได้ดีค่ะ ส่วนเปลือกหุ้มเมล็ดนะคะ จะช่วยในการแก้กระหายน้ำค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราก็ได้พาทุกคนมารู้จักกับต้นสำโรง ที่เป็นไม้ยืนต้นในโรงเรียนของเรานะคะสำหรับวันนี้พวกเราขอนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ